สบายดีตอนเช้าทุกคน มื้อนี้เราก็มีมีเพื่อนหลายเนาะ เราตื่นมาก็สายเติบเลย เราก็เลยได้ออกมาเมียนเครื่องอยู่หน้าห้องนี้น้อยหนึ่ง หน้าห้องก็มายุมายะจักทั้งเกิบทั้งตั่งทั้งตู้ซักผ้าเนาะทุกคน มื้อนี้เราก็ได้พากันออกมาเมียนเมียนนำกันสองคนมันจั่งแล้วไวหั้นนะ อากาศมื้อนี้ก็เป็นหนาวๆเริ่มหนาวแล้วนะทุกคน
เป็นอย่างว่า มันขดน้อยเดียว
นี่เด้อ นี่
ฝีมือเมีย
อืม มาคลุกกับข้าวเนอะ เฮ็ดมาเนี่ย อืม
แม่ เอาก็มันก็เป็นสิ่ง มามากินข้าวทุกคน เดี๋ยวแล้วกินข้าวกันเด้อ แซ่บ บ๊ายบายไปเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย บายบายบาย บายบายไปเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบายเด้อบ๊ายบาย